สวัสดีครับผมคุณคุณครับ วันนี้เราอยู่กันใน map นี้ชื่อว่า Restaurant Tycoon สองเองไปเลย ผมเคยเล่นแล้วหนึ่งรอบ นี่ไง เราจะเล่นอันใหม่ จะชื่อว่า คุณคุณ คุณคุณอะไรดี คุณคุณ Eat Food เท่ปะเท่ เป็นร้านเริ่มต้นวิเลือกร้าน ตอนนั้นจำได้รอบแรกผมเลือกเป็น อันแบบแนวคลาสสิกไม่มีเลยเลยโปร่งใส เราจะแบบ โอ้โหดูอันตรายอื่น เอาอะไรดี อันที่ผมชอบ ต้องหรูหรา นี่ดูภัตตาคาร ใช่เหรอภัตตาคารผมมีระเบียงมีกลางร่มด้วย นี่มีอะไรบ้าง มีสอนอู้มาถึง วี ไอ พี เลยเหรอ น่าจะสอนไหม คลิก table table นั่นไง table ของเรา ไป วี ไอ พี ต้องสั่งอาหารไปบ้าง มีบิว โอ้ยอย่าเพิ่งไปสนใจครับ เมนู โอ้พัฒนาจากผมเคยเล่นไปนานมาก มีอะไรบ้างเนี่ย มีเชฟ มีคนเสิร์ฟ มี เหมือนเป็น Delivery นะ พนักงาน แล้วก็ Manager โอเคครับ รับ รับ เสร็จ ล็อกดีกว่า เสร็จแล้วเราต้องไปปรุงป่ะ คุก อ๋อ นี่ไง รับ รับมา แล้ว คุกตัวนี้เหรอ อาหารผัก ผักรัวๆ แล้วมีการปรุง ปรุง ทำไมอีกแล้ว to table ฮะ ผมคลิกได้อีกเหรอ ไม่ได้ เออ โอเค นั่งตรงนี้ ปรุงเสร็จ หั่น อะไรอะ move mouse move mouse up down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  ยังไง move mouse up and down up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  down อ๋อ ผมล็อกไม่ได้ เออ เสร็จแล้ว อาหารก็อยู่ตรงนี้ แต่จะปรุงอีก สับรัวๆ แล้วปล่อยมันปรุงไปครับ ผมชอบ ให้มันล็อกมากกว่า โอเค เสิร์ฟมารับเมนูตรงนี้ มีเมนูสีทองด้วย เดี๋ยวไม่ครับ มารับก่อน ตอนนี้คือเสร็จเลยไม่ต้องสับ สับไก่ไป แล้วใส่ตรงนี้ รับตรงนี้ วุ่นมาก แล้วก็รับตรงนี้ เรามาทำตรงนี้เสร็จแล้ว เราทำตรงนี้ สับอีก อู้ เรามาต้มตรงนี้ รับอันนี้ แล้วมาให้คนไหนวะเนี่ย โอเค เสร็จปุ๊บ มีอะไรอีกไม่รู้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอ้ ห่อกลับบ้านแฮะ อ๋อ ที่เหลือคือห่อกลับบ้าน มันไม่กินเลย เอา ห่อกลับบ้าน อ๋อ มีของเล่นเหรอ เป็นเด็กเหรอเนี่ย เฮ้ย มีเด็กด้วย แล้ว วี ไอ พี เป็นไงบ้าง ฮะ ดูมันอีก คือจะสั่งอีกใช่ไหมเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ก็สั่งอีก สั่ง ไม่สั่งทีเดียว รับ รับ อ่ะ รับสองอันได้ สุดท้ายก็ทำได้ทีละอัน finish อะไรอีก ผมทำอะไรวะ อ๋อ ปัดซ้ายปัดขวา สับรัวๆ โอ้ไม่นิ้วเหมือนกันเนี่ย ฮอทดอก ดอก โอเคครับคุณนาย นี่ ในสั่งอะไรเนี่ย ผัดไทย เชิญครับ เอา ลืม ฟึบ มา เชิญครับ อะไร สั่งอีก ไม่สั่งทีเดียว เอา คือดูเมนูก็กลับไป ซิท เอ่อ นั่งได้ด้วย ดูจ้างก่อนเลย เมเนเจอร์ เอาศูนย์ แล้วเราจ้างเลยเหรอ อ๋อ คนช่วยเรา ก็คือเป็นเพื่อนเรามาช่วย เชฟ นี่คือจ้างทีเดียวหรือต้องจ้างรายเดือนด้วยเนี่ย เออ เชฟหรือคนเสิร์ฟเหรอ เราผมว่าผมจะได้คนเสิร์ฟ เสิร์ฟเวลหนึ่ง มันจ้างทีแล้วว่ามี happy ด้วย happy happy เออ มีไล่ออก เช็ค อ่ะ ก็คือสองนี้เลย return กลับไปครับ โอเค เขาสั่งคนมานั่งให้ด้วย มี item อู้ มีพวกช้อนส้อม สัตว์เลี้ยงรถ อะไรวะเนี่ย customer อันนี้คือตกแต่งร้านค้าต่างๆ มีคุกครับ ของมาแล้ว รอไปอีก เมนู อู้อะไรเต็มเลยวะเนี่ย ปิด คลิกออก อ้อ อะไรอีก มูฟซ้ายขวา มันจะเมื่อยอ่ะ แล้วเขาเสิร์ฟให้นี่หว่า หยิบให้ทำไม โอเค เราก็หยิบมาทำเองอีก เฮ้ย มีเครื่องปั่น เฮ้ย ต้องกดค้าง ปั่น มันมีอาหารพวกนี้ที่มันต้องปั่นด้วยเหรอ ฟึบ เสร็จแล้วแล้วเราทอดอีก เมนู อ่า เมนูต่างๆ เราเลือกได้เหรอ เลือกไปทำอะไร สมมุติผมเดี๋ยวเอาต้มยำซุป อ๋อ เราสามารถรู้ได้ว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็สามารถเอาเมนูออกจะไหม้แล้ว โห แล้วอะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นเนี่ย อ๋อ เป็น วี ไอ พี คืออะไรอ่ะ ก็อะไรสักอย่าง ได้รับเงินด้วย ไปดูซิ ในดู ผมว่าเราต้องมี passive income ก่อนถึงจะมาตรวจสอบต่างๆได้ นั้นเรามีต้องการ passive income เราต้องจ้าง จ้างคนมา ใช่แล้ว ตอนนี้เรามี passive income แล้วนั่นเอง การวิวข้างนอกมีอะไรบ้าง ก็จะมีของอย่างเดียวเลย นี่อะไรอ่ะ เบอร์เกอร์สเตทคืออะไรวะ ไม่รู้อะ แต่แพงไม่เอา มีโต๊ะรูปแบบต่างๆ kitchen ในครัว มีอะไรอ่ะ เก้าอี้ chair bedroom ห้องน้ำเหรอ มันมีการปวดฉี่ด้วยเหรอ ลูกค้าปวดฉี่เข้าห้องน้ำ ออเดอร์ โอ้โห อะไรเต็มเลยเนี่ย เก้าอี้ art special ด้วย ดอกลูกหลังคาทำชั้นสองได้อะไรต่างๆ นานาตกแต่ง ที่จะไปตกแต่งไง มีธีมคริสต์มาสด้วย ดู art ดิ ฮะ นี่ art เหรอเนี่ย โอเค ต้องแต่งห้องสไตล์หรูหรา แต่ตอนนี้ต้องเอาสิ่งที่จำเป็นก่อน เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มีใครทำอะไรสักอย่าง ก็เนี่ยคุกไง อ๋อ เขาเวลศูนย์ ผมจำได้แล้ว เราต้องทำสอนให้เขาดูก่อนทุกคนเห็นปะ เขาจะมายืนดู ดูขั้นตอนการทำของเรา ก็คือมาประสบการณ์เป็นศูนย์ทุกคน เราเอาใครก็ไม่รู้อะ เราเอาแบบคนที่มีประสบการณ์ทำอาหารเลย เราก็ต้องสอนเขาทำ เข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจผิด คิดว่าแกทำเป็นมา ฉันขอโทษ นี่ไง แล้วก็ โอ้โห หลายขั้นตอน มีทอดฮอทดอก finish ยังไม่จบ หลายขั้นตอนจัด แล้วก็ลาสอดให้ฮอทดอก เสร็จแล้ว ก็ โอ้ ทำไมหลายขั้นตอนจังวะ หรือว่าคือเราต้องสอนทุกขั้นตอนที่มีในเกมนี้ ใช่ น่าจะใช่แหละ เนี่ย ทุกอย่างเลย ผมต้องสอนเขาทุกอย่างครับ จนเขากว่า จนกว่าเขาจะเวลหนึ่งอะ เสร็จยัง นาน นานมาก เนี่ย ขึ้นอีกนิดนึงแล้ว แต่ตอนนี้เมนูหมดครับ ต้องไปสอนเขาต่อ Passive Income ที่แท้จริงยังไม่เกิดขึ้น ต้องมาสอนเชฟมือใหม่หัดขับ นี่แม่งแซ่บแซ่บ มีตะเกียบให้นะ แต่เอาช้อนตัก มันคืออะไรทุกคน ผมก็ไม่ทราบ แล้วนี่คือมีเด็กที่ส่องทะลุโต๊ะ ผมก็ต้องเอาโต๊ะเก้าอี้เพิ่มนะ ตอนนี้เราต้องสอนก่อน โอเคครับ เร็วๆเอาคนเข้ามาเร็วมา พี่รับเองมา เอ้ยเปิดปิดได้ด้วยแฮะ เอาคน ทำไมอ่ะ ทำไมชื่อร้านอาหารผมเป็นไง เดี๋ยวนะ Why รับไม่ได้ ชื่อร้านอาหารผมเป็นอย่างนี้ I eat food I ตัวใหญ่ด้วยนะ I eat food ก็ตกใจ question mark อึ้ง set name นี่ I eat food ตกใจ question mark เป็นชื่อร้านที่น่าจดจำจริงเลย ยังมีปัญหากับไอ้เด็กนี่ ฝึกสอนแกต่อไป จนเมื่อค่ำแล้ว แกก็ยังทำไม่เป็น ฝับ หืม คือทำให้เมนูละอันเลยใช่ไหมเนี่ย ต้องมาดูกี่เมนู ตอนนี้เป็นสองเลยนะ โอเค ฝับ ตอนนี้ที่สองเมนูนี่เมนูเมนูที่สาม ที่ต้องฝึกสอนให้เด็กคนนี้ finish นี่จะอันที่สามก็น่าจะได้เลยนะครับ finish อ่า เวลหนึ่ง ต้องสอนอีกเหรอ อ่า เวลหนึ่งเลยนะเพื่อน เราจะต้องจบเมนูนี้ นี่ take out ได้ยัง เป็นไง อีเชฟ โอเค ในวันแรกเป็นยังบ้าง อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี unlock อะ มี unlock ด้วย อะไรวะเนี่ย ปลดล็อก American Food อ๋อ ให้เราเลือก ให้เลือก ว่าจะมีโมจิ คุกกี้ หรือเฟรนช์ฟราย คิด ก็คืออาหารสำหรับเด็ก หรืออาหารทั่วไป เอาโมจิ เอาเลือกอีกเหรอ เราเอาอะไร Thai food คืออะไรเนี่ย ไอศครีม อ๋อ โรลไอศครีม รู้จักไม่รู้จักเหมือนกันแหละ โอเค มีโมจิ โดนัท โดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่รูจะมีใจ ใช่ โอเค ตอนนี้ดูการทำงานครับว่ามันจะได้เลยนะ ผมต้องการเพิ่มโต๊ะตอนเนี้ย ผมย้ายได้ไหม move แล้วผมจะแบบแบ่งโซนนี้ไปเลยเป็นโซนโต๊ะโต๊ะเดียว only one ขอใส่ข้างในดีกว่า โต๊ะเก้าอี้ ขออนุญาตย้าย move มีคนนั่งอยู่ move ไม่ได้ ผมต้องปิดร้านใช่ไหมผมจะ move ได้เนี่ย อืม ต้องรอคนออกครับ รอคนออกปุ๊บผมค่อยย้ายด้วยกัน นี่ไง วิว move ทำไมอ่ะ ยังขยับไม่ได้อีก ต้องรับตังค์เหรอ move เออ ต้องเก็บตังค์ก่อนนะ ถึงจะ move ได้ โอเค แล้วก็ย้ายเทียนมาด้วย โอเค จะประมาณนี้ เรามีอะไรอีก table อ่ะ เราจะเอาสิ่งที่จำเป็นปิดไปก่อน ใช่นี่เด็ table อ่ะ เอาเป็นอันเดียวกันเลยไหม มันจะเป็นโต๊ะสี่ขา อันนี้ไง small dinner table แล้วโต๊ะยาวก็ได้ มีเอา small อีกสักอันนะ เราต้องวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ cancel ต้องหาแชร์เก้าอี้ จะเป็นเขาจะเป็นโซฟาแบบนี้เหรอ นี่อันนี้ ห้าสิบห้า หมุนซ้ำอีก หมุนตรงนี้ เอาสามคนเลยปะไม่ได้ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ โอ้ย วี ไอ พี มาอีกแล้ว ดูคนรวย หน้าคนรวย กินแล้ว อะไรอ่ะ มันคือเนื้อ เนื้อสเต็ก มากับเด็กที่มีกระต่าย กระต่ายกระต่าย วันนี้มาคนเดียว สั่งต้มยำกุ้ง มีรับเงิน โอเค วี ไอ พี เขากลับแล้ว ได้เงิน รับเงิน มีอะไรอีก อะไรอีกเนี่ย นี่มีเงินร้อยห้าเก้า สั่งอะไรเบดดูห้องน้ำ ไม่รู้มีการเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ก็ยังไม่เห็นมีนะ คิทเช่น ตู้เย็นด้วย แล้วก็มีชั้นของต่างๆในราคาสุดแพง ทอดที่ทอดด้วย ก็คือเบสิกสิ่งที่จำเป็นต้องมีมั้ง และอันนี้ก็น่าจะเป็นของเสริมสำหรับเมนูอาหารต่างๆ เดี๋ยวเราจะปรับตรงนี้ ต้องให้คุณมนุษย์หิมะมีดาวด้วย เรา หนึ่งจุดห้า ดาว บริการลูกค้า สองจุดเก้า ดาว อาหาร สองจุดห้า ดีไซน์ ศูนย์จุดหก อะไรวะเนี่ย มี music drink แล้วก็ entertain item อ่า ดูไงคืออะไร เพลง เครื่องดื่ม แล้วก็ของ entertain ลูกค้า หนึ่งจุดเจ็ด ดาว มีทิปด้วย ทิป ทิป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากทั้งหมดจะมีทิปอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เร็ว อะไรอ่ะ กลม เสร็จแล้ว ต้องเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ เก็บ โอเค บิว มูฟ ย้าย มูฟ โอเค มูฟมาตรงนี้ แต่ร้านเขาทำไว้ตรงกลางเนาะ เนี่ย มันจะเป็น มันควรจะเป็น อาจจะเป็นแบบโต๊ะยาวสองโต๊ะ เดี๋ยวลองปรับ อันนี้มันใช้สามช่อง ก็มาไว้ตรงนี้ได้ดิ เนี่ย move เหมือนกันเนี่ย ประมาณนี้ เราก็จะมี เออ อันนี้ไหม มันเป็นแนวไง ประมาณเนี้ย อะไรเข้าทุกคน เนี่ยเนี้ย อืม น่าจะไม่มีแบบมีร่มนะ โต๊ะสองตัว เอาตัวนี้แล้วกัน ถูกดี อ่ะฮะ เป็นตรงนี้ เป็นตรงกลางแล้วเอาเก้าอี้ มันน่าจะเป็น ถ้ากลางแจ้งอย่างนี้จะดูเข้าไหม เนี่ยประมาณนี้ ไม่เอา มันดูธรรมดาไป นี่ ใช่เลย ประมาณนี้ แล้วก็ว่าอีกสองตัวเลยปะ ไม่ได้ทำไมอ่ะ ผมไม่ได้หรอเพราะยังไม่มี งั้นเอาตกแต่งแล้วกัน ไลท์แสง อืม ไม่มีเทียนเนาะ ไลท์ อันนี้เป็นยังไงวะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เหมือนติดกับสวิตช์ไฟ นี่เป็นเทียน อืม ว่าเทียนก็โอเคนะ เทียนไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่ นี่ อ่ะ คุณนั่งแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ดูโอเคแล้ว ไม่รับเงินด้วย เขารับให้ไม่ได้นะ ต้องรับเอง โอเค ส่วนเทียนตัวนี้ยังไม่เอา เก็บไว้ก่อน ประหยัดตังค์ คิทเช่น ยังไม่ต้องอะไรก็ได้ มีห้องน้ำแล้ว ตรงนี้เป็นที่รับเมนูทำอาหารทำอาหาร ก็ตอนนี้รับเชฟอยู่ที่สองคนนะ รับเชฟได้อยู่ที่สองคน อ่ะฮะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะเพิ่มโต๊ะ ดีกว่า เดี๋ยวเชฟก็ค่อยจ้างเพิ่ม เนี่ย ตรงเนี้ยยัง ดูว่างๆ แต่ที่ดูแคบว่ะ ที่มันดูแคบ อาจต้องขยายพื้นที่ เราขยายได้เลยป่ะ เราต้องซื้ออีก ดูก่อน อู้ อัปเกรด ง่ายพื้นที่ หกร้อย แพงนะเนี่ย มีทิป มีโหลทิป อันล็อก โหลทิป ในราคา สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ มีเบบี้ด้วย โต๊ะเก้าอี้สำหรับเด็ก แล้วก็รูดบัตรได้ เพิ่มพื้นที่ อีกมากมาย โอเค ตอนนี้เงินเราครบร้อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลองซื้อ ใช่ไหม มันจะเป็นการ <coughs> ตอนเสิร์ฟ ระหว่างเสิร์ฟ มันจะมีการปิด ปิดไม่ให้แบบดูมันดูดีขึ้น อ่ะ เออหรือมันคือจาน ถาดรองตรงนี้ เออ หรือเปล่า มันเป็นแบบถาดรองไง ให้หยิบได้หลายเมนูพร้อมกัน ลองทดลอง ให้หยิบได้มาหลายเมนูพร้อมกันน่ะ นี่เขาก็สั่งแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแค่ตอนทำ เนี่ยว่ามันเป็นจานให้ ดังนั้นผมต้องพิสูจน์ด้วยการว่ามีอันนี้สองอัน ทำยังไงอ่ะ คือผมต้องเสิร์ฟนะ เสิร์ฟพร้อมกับเชฟผู้นี้ เดี๋ยวเขารับอีกแล้ว โอเคโอเคโอเค โอ้ผมเร็วกว่ามั้งทรงเนี่ย ผมจะเทียบความเร็วได้ไงเนี่ย เอาเสร็จเลยเหรอ พับอยู่เขาพับอยู่เร็ว เร็ว พับก็นาน ทำไม ผมไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหน ว่าผมต้องรอเขาอะ เดี๋ยวคุกให้ ลาสัญญา ไปอีกแล้ว มารับเองมา รอเขาไปก่อน ฟับสองอัน ทาโก้สองอัน ไม่ใช่ลาสัญญา ฟับนี่ไง หยิบได้สองอันในเวลาเดียวกันทุกคน โอเค ได้พิสูจน์แล้วนะทำให้เราสามารถหยิบได้สองอันในเวลาเดียวกัน โอเค นี่เราคือเราทอดเฉยๆและส่งต่อให้เชฟเขาทำใช่ไหม ปรับไม่ได้ หั่นโลหั่นมะเขือเทศ เสร็จแล้ว เป็น ชีสเบอร์เกอร์สำหรับเด็ก ไหน เด็กที่ไหนต้องการชีสเบอร์เกอร์ วู วี ไอ พี เราจะปิดท้ายด้วย วี ไอ พี กันแล้วกัน วี ไอ พี นั่งไหนวะ ให้นั่งที่ วี ไอ พี ไม่ได้ มี เด็กน้อยที่กำลังกินชีสเบอร์เกอร์อยู่ พร้อมกับลูกบอลของเขา น่ะ นี่ ไหนดูสิ คุณผู้หญิงต้องการอะไร ดูเมนู ในกระดาษว่างเปล่า เอา สั่งมาแล้ว ต้องการ ลาคาซาซุป ใช่ แล้วคุณผู้หญิงต้องการอะไรอ่ะ ไม่สั่งเหรอ คือให้คุณผู้ชายสั่งเฉยๆ มาอยู่เป็นเพื่อนเล่น อืม มันช้าตรงที่ลูกค้ากินจริงเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ย กินอยู่ นี่รู้สึกจะรอคุกกี้ อ่ะ คุกกี้มาแล้ว เดี๋ยวสั่งให้ จดเมนูไป รับเงิน เออ มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนี้ ลูกค้า ดูสิ เนี่ย ดู ผมว่าก็ดูกินนานอยู่นะ กิน ไม่ได้เก็บให้แต่ใช้ช้อน นะ ลูกค้า วี ไอ พี อุ้ย กินเสร็จแล้ว เก็บจาน อ่า มันต้องเก็บถ้วยด้วย แล้วเขาก็จะสั่งอีก นี่ไงคุณผู้หญิงเราสั่ง สั่ง แพนเค้ก ใช่ทาโก้เหรอ น่าอะไรสักอย่างแพนเค้ก อีกทีสิ อะไรเนี่ย เบซิโอ แพนเค้ก ใช่ สูตรมันคือทาโก้ ในทาโก้ ทาโก้คุณผู้หญิง ฝับ นี่คุณผู้หญิงกินทาโก้ คุณผู้หญิงจะรอคุณผู้ชายก่อนซึ่งกินพร้อมกัน เขาสั่ง เออเส้นสปาเกตตี้คาโบนาร่าชีส นี่ไงสปาเกตตี้คาโบนาร่าชีส ก็เร็วนี้ชัดๆ สปาเกตตี้คาโบนาร่าชีสมาเลยครับ ไป ไปสิ นี่ต้องกินพร้อมกันด้วยนะ รับเงินตรงนี้ รับ รับ รับสิ โอเค เราจะใส่เก้าอี้เพิ่ม เก้าอี้ตัวเราอยู่ที่สามสิบ วาง วางนี่ เป็นไง โอเค ก็นี่ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอปิดไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย มา